มาดูแล้ว นายกรัฐมนตรีถึงบน6แต่เช้าเลยนะคะเพราะว่าเครื่องบินออกแต่เช้ามันต้องตื่นแต่เช้าตื่นแต่เช้าสมองยังไม่แล่นนะฮะพี่กองและท่านผู้ชมฮะ คนตื่นเช้าจะเอาอะไรคนตื่นเช้าต้องตื่นมาแต่งตัวด้วยนะ แต่งตัว ออกจากบ้านมาถึงสนามบินจะให้ฉันสัมภาษณ์อะไรล่ะฉันไม่ใช่ประยุทธ์จันทร์โอชานี่หว่าตื่นตี 3แล้วอ่านหนังสือพิมพ์มา <laughs> มาดูนะคะสามีผู้หล่อเหลาและเป็นคนชาวใต้ แต่งตัวเรียบๆนะคะด้วยเสื้อพระราชทานผ้าไหมสีขาว off-white ภรรยาสิคะคุณเพชรค่ะคุณนะไปบอกแฟนคลับคุณได้แล้วค่ะคุณเพชรค่ะ คุณเพชรตัดให้ทุกคนแล้วค่ะเดี๋ยวนี้ค่ะคุณเพชรนี่ตัดให้ทุกคนผู้หญิงทุกคนในครม.นะคะฉันว่าเมื่อวานกางเกงมณพรเนี่ยก็น่าจะเป็นคุณเพชรค่ะ
เออ เออตอนนี้ใครๆก็ไปร้านนี้หมดเลย
ใช่ค่ะทั้งครม.นายกรัฐมนตรีในเสื้อผ้าจากร้านของคุณเพชรหลังการบินไทยนะคะตรงหน้าหมู่บ้านวิวไม้เป็นผ้าไหมนะคะเป็นผ้าไหม
เออ
แล้วก็ตัดทรงคอหลังปีนขึ้น คอหลังปีนขึ้นเป็นเขาเรียกคอสี่เหลี่ยมแขน5ส่วนนะคะแขนจับจีบที่ไหล่หรือเปล่าวันนี้ไม่จับจีบค่ะผ่าหลังนะคะเป็นกระโปรงตัวเดียวแล้วก็รวบมาไว้ด้านซ้ายรวบมาไว้ด้านซ้ายเพื่อพรางทรงค่ะอันนี้เป็นวิธีการตัดเย็บที่พรางตัวนะคะพรางตัวว่าให้แลดูแล้วมีส่วนทรงองค์เอวนะคะคอปีนก็ให้แลดูแล้วว่าคอละหงนะคะ ทีนี้ผ้าไหมชิ้นนี้สวยมากแต่บังเอิญแล้วเราไปเห็นเอ๊ะมีผ้าไหมตรงเอวอีกตัวหนึ่งนี่มันอะไรคนข้างหลังมันหลอนซ้อนกันหรือเปล่าเปล่าค่ะ ผ้าไหมตัดกระโปรงตัวหนึ่งผ้าไหมที่พรางเอวเอาผ้าไหมอีกลายอีกสีหนึ่งเอามาแปะพรางเอวค่ะมันจึงเห็นเอวทันทีไง
อ่า
มันจึงเห็นเอวทันทีแล้วก็เนี่ยดูดิเห็นป่ะ
อ่าใช่ใช่ใช่
คือตัดวิธีการตัดเย็บทำเส้นซ้ายเส้นขวาเพื่อพรางทรงนะคะแต่ว่าดันเอาผ้าไหมดันเอาผ้าอีกลายหนึ่งอีกสีหนึ่งมาแปะไว้ตรงเอวซ้าย
เลยเด่นเลย
เลยเห็นเลย
อ่า
ว่าพรางเอวว่าตั้งใจพรางเอวแล้วก็พรางเอวเสร็จแล้วก็จะต้องแบบพอรวบคือรวบมาไว้ด้านซ้ายให้เป็นจีบแล้วก็ทิ้งผ้าลงไปเป็นชายยาวลงไป เดี๋ยวดูตอนลงจากเครื่องบินนะลมมันพัดชายมันก็พเยอะพเยอะพเยอะนี่คือการแต่งกายขึ้นเครื่องลงเครื่องที่ไม่ฟังใครเลยนะคะเนี่ยรวบจากด้านหนึ่งไปอีกด้านหนึ่งนะคะเพื่อให้ดูแล้วเอวเล็ก แล้วก็ทำให้มาทำลายทำแบบเย็บเส้นเย็บเส้นโค้งมาเพื่อให้ดูแล้วว่าเป็นคนตัวเล็กแล้วก็ดันไปแปะผ้าพอแปะผ้าตรงนั้นเห็นเลยเอวใหญ่เห็นเลยว่าเอวตันเห็นเลยว่า
อืมอืม
มันเป็นการออกแบบที่ตื้นเขินมากแล้วผ้ามันคนละลายมันมาคนละที่เลย
คือมันเลยเด่นแล้วคนก็ไปโฟกัสตรงนั้นก็จะเห็น
เอ๊ะนี่เอว
เออ
เอว ไอ้เสื้อโชว์เอว
เออ
ทั้งที่ไม่มีเอวแต่โชว์เอวเรามาดูกันดีกว่าค่ะหลังจากที่ดูนายกรัฐมนตรีลงจากบันไดและมีสามีประคองมานะคะ วันนี้นายกรัฐมนตรีนั้นประโคมอะไรสามีประคองลงมาแล้วเราก็เห็นว่านายกประโคมอะไรนะคะส่องแฟชั่นนายกวันไปเยือนกัมพูชาคนแต่งไม่ท้อคนล้อไม่ถอยเห็นไหมจ๊ะอันนี้หุ่นจากที่คุณเพชรก็ใส่ในหุ่นเพราะฉะนั้นคนจะต้องเป็นคอระหงจึงจะใส่เสื้อคอตั้งข้างหลังได้แล้วก็คว้านมาเป็นคอสี่เหลี่ยมข้างหน้านะคะอันนี้เป็นทรงคอโบราณแล้วก็เป็นแขนยาว5ส่วนแล้วก็จับจีบผ้าไหมเนี่ยมาไว้ที่ด้านหนึ่งแล้วก็เอามาทิ้งผ้าทิ้งชายผ้าลงมาให้ยาวๆให้ยาวๆลงไปแล้วเอาผ้าไหมอีกเอาผ้าอีกผืนหนึ่งเนี่ยแปะไว้ข้างๆคือจากหุ่นเนี่ย ดูแล้วนะฉันก็ดูแล้วงงงานภาพยนตร์เหมือนกันพอมาอยู่ในหุ่นนายกค่ะอันนี้เราไม่ได้ขยายนะคะ
อ่า
ภาพถ่ายจริงๆภาพถ่ายจริงๆเพราะฉะนั้นเราจะเห็นเลยว่าพอเจอคอเสื้อแบบนี้นายกรัฐมนตรีเลยมีความสมบูรณ์ขึ้น เอวก็เลยเห็นขึ้นมาตันขึ้นแล้วมันจีบไปจีบมาจีบมาจีบไปเลยดูลุงรังพยัดพเยิดกัน แต่ว่าอย่างไรก็ตามทีที่ความที่เป็นลูกคนรวยนะคะเราไม่ทิ้งแถวค่ะแถวแรกก่อนเลยไปที่ ยาทาเล็บ ยาทาเล็บสีนี้นี่ทามา2 วันติดกันแล้วนะคะ
อ่า
มีเวลาว่างมากเลยเปลี่ยนสีเล็บให้เข้ากับสีเสื้อเพราะฉะนั้นสีเล็บเนี่ยจะเข้ากับไอ้ที่ปะเอว สีเล็บอันนี้เข้ากับสีเสื้อเมื่อวานนี้
อ่า
ว่างมากเพราะมีอะไรทำไงแล้วก็ใส่ต่างหูคาเทียต่างหูคาเทียคู่นี้ราคา 168,000 บาทค่ะ ดาวรถกระบะได้เลยนะเนี่ยสร้อยคอชาแนลรูแบนค่ะ 329,000 บาทค่ะ
ดาวคอนโดได้เลยนะเนี่ย
กระ จ้า
อ่า
กระเป๋า Hermes นี่นะจ๊ะกระเป๋า Hermes เนี่ยแกโปะนี่ได้เลยจ้า
อ่า
Hermes ใบนี้วิ่งราวมาเลยนะคะ
เออ
Hermes รุ่นนี้รุ่นใหม่ล่าสุดนะคะมีสีดำนะคะสีดำสะพายกระเป๋าคือกระโปรงสีหนึ่งไอ้ปะเอวสีหนึ่งกระเป๋าสีหนึ่งรองเท้าอีกสีหนึ่งกระเป๋า Hermes 669,809 บาทค่ะนาฬิกาในฐานะที่เป็นลูกพ่อต้องปาเต้ฟิลิปค่ะ 2,963,530 บาทค่ะและรองเท้ามิวมิวค่ะเราจะต้องมีโซ่รัดเราจะต้องมีเพชรนินจินดาประกอบรองเท้าไม่มุกก็ต้องเพชรละว่าไม่ก็สวาลอฟสกี้มิวมิววันนี้ 36,191 บาทถ้าบวกกันละกันถ้าบวกกันละกันยังไม่นับกำไรคาเทียนะยังไม่นับกำไรคาเทียถ้าบวกกันละกัน ทั้งตัวนี่อุ้มไปได้เลยนะ
อืม
แต่มันมีกี่สีกระโปรงหนึ่งสีปะเอวหนึ่งสีรองเท้าหนึ่งสีกระเป๋าหนึ่งสีเขาไม่ทำกัน
4 ล้านกว่า อืม อ่า
อันนี้ลวดลายมากให้รู้ว่าเชื้อไม่ทิ้งแถวพ่อฉันลวดลายอย่างไรฉันลวดลายเหมือนพ่อฉันอ๋อ จากร้านคุณเพชรค่ะ
อ่า
จากหุ่นคุณเพชรมาถึงหุ่นท่านนายกรัฐมนตรีท่านนายกคะหนีไปค่ะเปลี่ยนร้านด่วน ไปหาคนตัดเสื้อแล้วทำให้พลางตัวได้ดีกว่านี้ค่ะ
อยู่ในหุ่นนะหุ่นก็หุ่นดีนะ
ค่ะ
หุ่นเขาหุ่นดี
เธอหุ่นเนี่ยใครชุดอะไรไปวางไว้ก็หุ่นดีหมดแหละ
<laughs>
หุ่นเนี่ยเขาจะสร้างเอาไว้เนี่ยสำหรับใส่เสื้อผ้าแล้วดูดี เอาละนายกรัฐมนตรีนะคะตอบอะไรไม่เป็นแต่ว่าก็แต่งตอบอะไรก็ไม่เป็นแต่งตัวก็ไม่เป็นเป็นได้อย่างเดียวเป็นนายกรัฐมนตรีที่พ่อซื้อเก้าอี้ให้
อืม
นายกรัฐมนตรีเนี่ยนะคะก็ไปถึงแต่งชุดนี้กันลงไปลงจากเครื่องบินกันแล้วขึ้นเครื่องบินไปแล้วลงเห็นไหมฮะเห็นไหมพอลงมาปุ๊บเดินตัวตรงตรงตรงแนวเลยเดินเหมือนตุ๊กตาเลยเดินเหมือน robot เลยเพราะว่าลมมันพัดไง
เดี๋ยวมันจะพลิ้ว
และไอ้กระโปรงยาวๆที่มันปล่อยชายผ้าอย่างเนี้ยมันเลยทำให้นายกรัฐมนตรีไม่มีความมั่นใจใช่ไหมคะพอเดี๋ยวมันก็ปาดไปนู่นเปิดเปิงไปทางนี้
อ่า
นะแล้วก็นี่ค่ะเดินลงมาเดี๋ยวนี้ไม่เนี่ยเดินลงมาใช่ไหมแล้วก็ สามีเดินตามมาใช่ไหมคะ นี่ลงมาแล้วก็แถวขบวนแถว กองเกียรติยศ พอถึงที่ท่าอากาศยานที่ก็ เมื่อถึงนายกรัฐมนตรีก็เข้าร่วมพิธีต้อนรับอย่างเป็นทางการที่วิมานสันติภาพนะคะ แล้วก็โอ้เนี่ยมะดูตัวเบ้อเร่อเลยอ่ะเห็นป่ะอันนี้นี่คลิปนะไม่ใช่ภาพนิ่งนะเห็นไหมใส่แล้วดูตัวใหญ่มากท่านนายกหนีไปค่ะต้องเปลี่ยนร้านค่ะ
อืม
แพทองธารก็เข้าร่วมพิธีต้อนรับอย่างเป็นทางการที่วิมานสันติภาพนะคะ 10:50 นายกรัฐมนตรีและสมเด็จมหาบวรธิบดีฮุนมาเน็ตนายกกัมพูชาก็หารือข้าราชการเต็มคณะ เนี่ยค่ะดูสิ ดูแล้วดู เดินสิเธอเดินเหมือนทหารข้างๆคุณมาเน็ตอ่ะ เธอไม่ต้องเดินยกเท้าเหมือนทหารก็ได้เด้อ เดินปกติก็ได้ไม่ต้องเดินตัวเกรงขนาดนั้น เขาคงเกรงอ่ะเนาะ ฉันก็ไม่รู้ฉันจะเป็นนายกนี่หว่าใครจะไปรู้ว่า ใช่ว่าตอนยิ่งลักษณ์เขาเดินตรวจสวนสนามเขายังกระชดกระช้อยฝ่านี้นะเนี่ยดูสิ มันย่นไปหมดทั้งตัว แหนมไปย่นดอนเมืองนี่โกรธมากเลยนะ
<laughs> มีคู่แข่ง
เธอรวยแล้วไปแข่งกันจะทำไม
<laughs>
ดูสิ แล้วดูเนี่ยแล้วดู ไอ้ชายที่ปล่อยลงมาเนี่ยมันดูแล้วมันดูแล้วมันไม่ fit and firm เนี่ยมันน่ารำคาญ ทางเขาก็แต่งชุดนะทางเขาก็แต่งชุดประจำชาตินะ ก็มีการลงนามนะคะความร่วมมือด้านความมั่นคงการแก้ปัญหาชายแดนเศรษฐกิจสิ่งแวดล้อมพัฒนาความสัมพันธ์ระดับประชาชนและเป็นประธานในพิธีเปิดตราสัญลักษณ์ครบรอบ 75 ปีการสถาปนาทางการทูตไทยกัมพูชาแล้วก็แถลงข่าวร่วมกันจากนั้นก็ เลี้ยงอาหารกลางวันเพื่อเป็นเกียรติตอนบ่ายนายกก็จะไปเดินทางไปวางพวงมาลาที่วิมานเอกราชและวางพวงมาลาถวายสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระนโรดมศรีหนุ เวลา 15 นาฬิกาก็ เยี่ยมคารวะสมเด็จมหารัฐสภา <laughs> คือคุณฮุนเซนนั่นแหละ
คือพวกมีตำแหน่งในรัฐบาลฮุนเซนเนี่ยเขาตั้งเป็นสมเด็จกันหมดเลยหลายๆคนนะ
ไม่จริงๆแล้วมันคือตำแหน่งของเขาเหมือนกับตำแหน่งเจ้าพระยาอะไรอย่างเงี้ยของเขายังโบราณอยู่นะเขายังโบราณอยู่ก็คือสมเด็จมหารัฐสภาธิการธิบดีควรโซดารีแล้วก็ประธานรัฐสภาแห่งราชอาณาจักรกัมพูชาแล้วก็เยี่ยมสมเด็จอัครมหาเสนาบดีเดโชฮุนเซนประธานวุฒิสภาและประธานองคมนตรีเป็นประธานวุฒิด้วยนะเป็นประธานองคมนตรีด้วยนะคือครอบสถาบันเอาไว้นะแล้วก็นายกก็เข้าเฝ้าตอนวันที่
อ่า อ่า อืม
24 คือพรุ่งนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับว่าสมเด็จพระมหากษัตริย์
ก็เข้าเฝ้า คิงสีหคิงนโรดมสีหมุนีแล้วก็กลับตอนบ่ายพรุ่งนี้ค่ะ ถ้าดูอ่ะคุยคุณแล้วไปกัมพูชาที่เนี้ยไปเพื่ออะไรวัตถุประสงค์คือไปเพื่ออะไร ไปทำไม นะคะแต่ดูคุณมาเน็ตเนี่ยแบบราศีจับมาราศีโอ้นักเรียนอังกฤษอะเธอ
อืม
นักเรียนอังกฤษอเมริกาจบปริญญาโทมหาลัยดังมากเลยนะ
จบ นายร้อยเวสต์พอยต์ด้วย
อ่าใช่
อ่า
เอ๊ะมีคนหนึ่งเรียนแซนเฮิร์สนะ แต่ว่าเขาเป็นนักเรียนที่เรียนดีมากเรียนสวิสก่อน
ดูมีความเป็นผู้นำนะ
ใช่เขาไปเรียนสวิสก่อนนะก่อนที่เขาจะไปอังกฤษอเมริกาเนี่ยนะคะแล้วก็นายกรัฐมนตรีเนี่ยก็บอกว่า
มีความเป็นผู้นำ
ได้รับการต้อนรับจากกัมพูชาอย่างอบอุ่นมากเลยนะคะ เนี่ยมาเห็นมาภาพเนี่ยมากระโปรงปลิวเลยชายกระโปรงปลิวก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะ